นี่เป็นรถไฟ Royal Blossom นะครับผมเป็นรถไฟที่มีความสวยงามมากนะครับผมทำมาเพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูบรรยากาศภายในกันว่าเป็นกันอย่างไรนะครับกับรถไฟ Royal Blossom ขบวนนี้นะฮะ ก็อยู่บนขบวนรถไฟ Royal Blossom เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมที่นั่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เป็นแบบที่นั่งทั่วไปนะครับผมเปิดปิดได้นะครับเพราะว่ามันเป็น ที่ไว้สำหรับวางอาหารรับประทานอาหารนะครับผมแน่นอนว่าที่นั่งแบบนี้เหมาะสำหรับมาแบบเป็นครอบครัวเพื่อนฝูงนะครับผมเพื่อที่จะแบบมา สัมผัสบรรยากาศการเดินทางในการท่องเที่ยวนะฮะก็เป็นที่นั่งสำหรับ VIP นะครับผมก็คือจ่ายราคาเดียวกันนะครับแต่ก็จะมี2ฝั่งนะครับผมนะ สี่ที่นะครับเป็นที่นั่งแบบสำหรับคนที่ต้องการแบบมาเที่ยวคนเดียวนะครับผมเราก็จะได้มีพื้นที่ส่วนตัวในการรับชมวิวนะฮะในส่วนต่างๆส่วนหน้าต่างนี้นะครับผมสามารถที่จะแบบพับลงได้อย่างนี้เลยนะฮะ เราก็สามารถเปิดขึ้นได้นะครับผมนะ ซึ่งดีมากๆมีความเป็นเขาเรียกอะไรเกือบส่วนตัวกันแล้วกันเนาะ เบาะก็นิ่มนะครับผม
รถไฟ Royal Blossom ภายนอกถูกตกแต่งด้วยสีแดงเชอรี่คาดสีทอง ให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรถไฟขบวนท่องเที่ยวนี้ ด้านหน้าและด้านข้างตัวรถจะมีสัญลักษณ์โลโก้ประจำขบวน SRT Royal Blossom เป็นดอกชัยพฤกษ์ซึ่งเป็นไม้มงคลตั้งแต่สมัยโบราณ การตกแต่งภายในตัวรถเบาะหุ้มที่นั่งเป็นเบาะกำมะหยี่ ผ้าม่านที่สามารถปรับระดับได้ หลอดไฟที่เป็นแบบ LED มีการติดตั้งบันไดทางขึ้นลงสำหรับรองรับทั้งชานชาลาสูงและชานชาลาต่ำ โดยใช้วัสดุจากไม้สักสามารถพับเก็บได้ ตลอดจนการออกแบบหน้าต่างพร้อมกรอบโลหะสีทองที่มีขนาดกว้างเป็นพิเศษสามารถชมวิวทิวทัศน์ได้มากกว่ารถโดยสารทั่วไป พร้อมติดตั้งเครื่องฟอกอากาศทุกตู้โดยสาร ขบวนรถไฟ Royal Blossom 1 ขบวนจะมีตู้โดยสาร 5 คัน แบ่งออกเป็นรถ group car จำนวน 1 คัน ดัดแปลงให้เป็นห้องโดยสารแบบกลุ่มส่วนตัวจำนวน 4 ห้อง ซึ่งแต่ละห้องสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 4-6 คน สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ 180 องศา รองรับรถวีลแชร์ พร้อมลิฟต์โดยสารขนาดใหญ่ถึง 2 ตัว และยังมีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีรถโดยสารแบบ Passenger Car จำนวน 3 คัน ดัดแปลงให้เป็นห้องโดยสารแบบรวม รองรับผู้โดยสารได้ถึง 48 ที่นั่ง พร้อมมีช่องเสียบสาย USB ทุกที่นั่ง นอกจากนี้ยังสามารถนั่งเดี่ยวสำหรับผู้ที่ต้องการมีความเป็นส่วนตัวอีกถึง 8 ที่นั่ง และรถโดยสารรีชูคาจำนวน 1 คัน ดัดแปลงให้เป็นรถเสบียง เป็นคาเฟ่เคลื่อนที่ ภายในรถไฟ Royal Blossom เนี่ยยังติดตั้งอุปกรณ์ที่มีความสำคัญต่อความปลอดภัย ถือเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่รถขนส่งทางรางทุกคันจำเป็นต้องมี และต้องดูแลให้เกิดความพร้อมสมบูรณ์ใช้งานอยู่เสมอ ระบบสัญญาณเตือนภัยและไฟบ่งบอกสถานะ ระบบการทำงานของประตูเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และจุดที่วางอุปกรณ์ช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุอัคคีภัยเนี่ยก็จะมีวางอยู่ทั่วทั้งขบวนรถเลย ไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิงเอง รวมถึงค้อนทุบกระจกเองก็ตาม แล้วก็ยังมีกล้องวงจรปิดอีกนะฮะผมที่ติดตั้งอยู่บริเวณห้องคนขับ ก่อนจะมาเป็นรถไฟ Royal Blossom เนี่ยเดิมทีแล้วเนี่ยรถไฟเนี่ยถูกดัดแปลงมาจากรถไฟญี่ปุ่นที่ชื่อฮามานาสุ การรถไฟไทยเองเนี่ยได้รับมอบรถไฟโดยสารชนิดนั่งปรับอากาศฮามานาสุจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจำนวน 10 คัน ได้แบ่งเป็น 2 ขบวน ขบวนละ 5 คัน ได้กลายเป็น รถไฟ SRT Royal Blossom การรถไฟไทยได้ดำเนินการปรับปรุงรถไฟ 2 ขบวนนี้ให้สู่รถไฟ ท่องเที่ยวขบวนใหม่ของประเทศไทย มีความสวยงามหรูหราและก็สะดวกสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน มีการปรับขนาดล้อเดิมจาก 1.067 เมตร ให้เป็นขนาด 1 เมตร ตามมาตรฐานของรถไฟไทย ปรับปรุงระบบปรับอากาศ ปรับปรุงระบบไฟโดยใช้รถ power car ในการจ่ายกระแสไฟ และปรับปรุงห้องน้ำให้เป็นระบบสูญญากาศระบบเดียวกับเครื่องบิน และที่สำคัญการปรับปรุงรถไฟดังกล่าว ถือเป็นผลงานฝีมือของคนไทย SRT Royal Blossom ได้ให้บริการในเส้นทางท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม อย่างเช่น กาญจนบุรี หัวหิน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จุดเด่นของรถไฟ Royal Blossom นะครับผมขบวนนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะ ก็คือตู้คาเฟ่นั่นเอง หรือรถเสบียงนะฮะ ตู้นี้เนี่ยสำหรับเหมาะกับ ให้บริการอาหารและก็เครื่องดื่ม เพราะในตู้นี้มีเคาน์เตอร์บาร์และมีกระจกบานใหญ่เป็นพิเศษเนี่ยอยู่รายล้อมนะครับผมสามารถที่จะชมวิวทิวทัศน์กันได้อย่างสบาย จะสั่งเครื่องดื่มไปทานที่ที่นั่งหรือจะทานที่ตู้เสบียงก็ได้ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าเป็นจุดที่ผู้โดยสารทุกท่านที่มากับขบวนรถไฟ Royal Blossom เนี่ยต้องมาถ่ายรูปกันที่ท้ายขบวน เพราะว่ามุมนี้เราจะสามารถเห็น วิวทิวทัศน์ขณะที่รถไฟวิ่งผ่านได้นะครับ มาจนถึงจุดนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงอยากนั่งรถไฟ Royal Blossom กันแล้วแน่ๆ เพราะว่ารถไฟ Royal Blossom เนี่ยถือว่าเป็นมิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวของ รถไฟไทยเราเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายวิวทิวทัศน์ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะได้สัมผัสบรรยากาศกับรถไฟขบวนนี้นะฮะ กว่าที่ขบวนรถไฟ Royal Blossom จะออกมาให้บริการนะครับเขาก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดตั้งแต่ความพร้อมครบถ้วนของอุปกรณ์ การทดสอบระบบต่างๆ ว่าพร้อมใช้งานจริงหรือเปล่า โดยส่วนใหญ่การตรวจสอบจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานผู้ครอบครองรถ อย่างการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือผู้ให้บริการเดินรถอย่าง BTS และ MRT ถึงแม้ตอนนี้กระบวนการตรวจสอบรถไฟในบ้านเราจะยังเป็นเรื่องของแต่ละหน่วยงานที่รับผิดชอบ แต่ในอนาคต กรมการขนส่งทางรางจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้น เขากำลังจะร่างกฎหมายเพื่อกำหนดมาตรฐานการตรวจสอบตัวรถรวมไปถึงการจดทะเบียนท้ายที่สุดแล้วนะครับผมการเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยที่สุดเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ รวมถึงการเดินทางไกลนะฮะ อนาคตไม่ว่าจะมีทางคู่เพิ่มขึ้น มี ตู้รถไฟโดยสารใหม่ หรือรถจักรรุ่นใหม่เนี่ย มาให้บริการกับประชาชนก็ทำให้การเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มตรงเวลามากยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อน ได้มีการพัฒนาขึ้นจากเดิม ที่เสียเวลามากมายรถจักรเสียบ้างอะไรก็ตาม ทุกวันนี้การเปลี่ยนแปลงมัน พัฒนาขึ้นมากเหมือนกัน การเดินทางเร็วขึ้น กับรถจักรรุ่นใหม่รวมถึงรถไฟทางคู่เองก็ ไม่ต้องมีการรอหลีกกันแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะจริงๆแล้วในอนาคตนะครับการเดินทางด้วยรถไฟเราเนี่ยจะยิ่งมั่นใจมากยิ่งขึ้นอีกเพราะกรมการขนส่งทางรางก็ได้มีการผลักดันกฎหมายใหม่เพื่อให้มีการตรวจสอบตัวรถนะฮะให้มีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศรวมถึงความปลอดภัยการตรวจสอบสภาพและการจดทะเบียนรถไฟนั่นเองถ้าทุกขบวนรถไฟเนี่ยผ่านมาตรฐานเดียวกันแบบนี้เราก็จะมั่นใจได้เลยว่าการเดินทางจะมอบประสบการณ์การเดินทางที่ปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายสำหรับทุกคนปัจจุบันนะครับผมจำนวนรถขนส่งทางรางเนี่ยมีจำนวนมากรวมถึงในอนาคตนะฮะจะมีความต้องการการขนส่งทางรางเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากเหมือนกันก็ไม่ว่าจะเป็น รถไฟทางคู่นะครับผมแล้วก็การพัฒนาการขนส่งทางรางในเมืองอีกด้วยนะฮะในขณะนี้ยังขาดการดำเนินการจดทะเบียนและการตรวจสอบพวก ตัวรถนะฮะโดยกรมการขนส่งทางรางเนี่ยซึ่งมีบทบาทและหน้าที่กำกับดูแลนะฮะ ด้านความปลอดภัยความสะดวกความสะอาดนะครับผมรวมถึงด้านการจดทะเบียนดังนั้นภายใต้ร่างพรบการขนส่งทางรางที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระหว่างการดำเนินการในขั้นตอนการพิจารณาจากผู้แทนราษฎร จึงได้มีการพิจารณาบรรจุเรื่องการดำเนินการตรวจสอบสภาพและการดำเนินการทางทะเบียนรวมอยู่ด้วยในร่างกฎหมายฉบับนี้การตรวจสอบสภาพรถเพื่อให้มีความปลอดภัยความสะดวกสบายต่อการให้บริการประชาชนให้มีมาตรฐานเดียวกันต่อไป